สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำต้มจืดหนังหมูกันนะคะ เป็นเมนูต้มจืดสมัยโบราณนะคะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี หัวไชเท้า แครอท วันนี้หัวไชเท้ากับแครอทนะคะ เราจะหั่นเป็นแว่นนะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ รากผักชี ต้นหอม ผักชี หนังหมู วันนี้หนังหมูนะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ หมูสามชั้น ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้ง พริกไทยดำ ผงปรุงรส กระเทียมโขลก น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว เกลือป่น ซอสปรุงรส ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำให้เดือด วันนี้เราใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรครึ่งนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดจัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่รากผักชีลงไปค่ะ รากผักชีเราก็บุบลงนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำค่ะ ผงปรุงรสรสหมูค่ะ เราใส่ลงไปสองช้อนค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้น หมูสามชั้นวันนี้เราใช้ห้าร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวเราต้มเราใช้ไฟแรงก่อนนะคะ ในระหว่างนี้เราก็ช้อนฟองออกเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวไชเท้าลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งแห้งลงไปเลยนะคะ กุ้งแห้งอันนี้เราล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มไปพร้อมๆกันเลย ปลาหมึกแห้งค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปต้มพร้อมกันเลยค่ะ จะได้มีความหวานจากกุ้งแห้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ต้มทิ้งไว้นะคะ ให้หัวไชเท้าสุก แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสชาติ แล้วก็ใส่แครอทใส่หนังหมูลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันเลยนะคะ เกลือป่นค่ะ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เราจะใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ผงปรุงรสแล้วก็ปลาหมึกจะมีความเค็มอยู่แล้ว ซอสปรุงรส สองช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อน เดี๋ยวเรารอให้หัวไชเท้าสุกก่อนนะคะ ถ้าสุกแล้วจะเป็นสีใสๆค่ะ ระหว่างนี้เราก็ช้อนฟองออกได้เรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ต้มจืดหนังหมูของเราเนี่ยก็จะมีความหอมความเค็มจากกุ้งแห้งและปลาหมึกนะคะ พยายามอย่าปรุงให้เค็มนะคะ เพราะเดี๋ยวเราเคี่ยวไปนานๆแล้วความเค็มจากกุ้งแห้งกับปลาหมึกออกมา เดี๋ยวเราจะตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ติดติดปลายช้อนประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ ปลาหมึกกับกุ้งแห้งของเราน่าทานมากเลย สังเกตหัวไชเท้าเราเริ่มสุกแล้วนะคะ จะเป็นสีใสๆ เดี๋ยวเราใส่แครอทลงไปเลยค่ะ แครอทเราเพิ่มสีสันค่ะ ตอนนี้แครอทเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่หนังหมูลงไปเลยค่ะ ใส่หนังหมูแล้วก็ต้มต่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ใส่ผักโรยหน้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ระหว่างที่รอต้มจืดสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ กระทะร้อนแล้วเราใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากระเทียมที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมเอาไว้โรยหน้าต้มจืดนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ ในกระทะเรายังมีความร้อนอยู่นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ต้มจืดเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราโรยหน้าด้วยต้นหอมกับผักชีเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มจืดหนังหมูของเรา เดี๋ยวโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวเมื่อกี้ที่เราเจียวไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มจืดหนังหมูก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ